ข้าวซอยจุ
ອາຫານເຊົ້າ
ລາບດິບປ່ຽນກິນ.
ມີຂົ້ວຊີ້ນໝູ ລວກຜັກ ເທົ່າກັບຍ່າງ ສົ້ມຜັກກາດ.
ໄອ້ແກ້ມກິນບໍ່?
ແຈ່ວສະອິ້ວ. ອ້າວ ມື້ນີ້ກິນກັບເຂົ້າຫຸງ.
ເຈົ້າ.
ເຂົ້າເຈົ້າ. ອັນນີ້ນາງຕາມົນມານັ່ງຄ້ຳແກ້ມ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ມືດແທ້ ກອບແກັບ. ເອົາໃໝ່ ທາງນີ້ ເອີ ເດ້.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ມືດ ບາງທີເນີ້ຍ ມືດແທ້ມືດວ່າ. ອີກອບບໍ່ກິນບໍ່ເຂົ້າ ນັ່ງຄາຕັບແຕກ. ລືມຖືກຖ່າຍ ນັ່ງຄາຕັບແຕບ ນັ່ງຄາຕັບແຕບ.
ຢ້ານກ້ອງ.
ເອີ ຖ່າຍຮຽບຮ້ອຍ.
ເຂົາຫຸງ ເຂົາຫຸງ.
ກອບ ຍໍອັນນີ້ອອກໃຫ້ລູກນີ້ ກອບ. ເຫັນຢູ່ຫວາ?
ລົມມັນຊິລົ້ມ.
ເຫັນຢູ່ຫວາກອບ?
ຕ້ອງໃຫ້ເຫັນເຮົາບໍ່ສະບາຍ.
ນີ້
ຕ້ອງໃຫ້ເຫັນເຮົາ.
ເຫັນເຮົາບໍ່ໄຫນກໍເຫັນເຮົາບໍ່?
ເຫັນ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ແມ່ຕາມົນຊົນ.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ.
ກິນເຂົ້າຫ້ອງ ທ່ານຜູ້ຊົມກິນເຂົ້າໄວ້.
ທ່ານຜູ້ຊົມກິນເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້າເດີທ່ານຜູ້ຊົມ.
ສະບາຍດີເດີ.
ເຂົ້າເວີຍ ໄດ້ມາແລ້ວມາຫຼິ້ນເງິນໝູ່ເຂົ້າກ່ອນວ່າຊັ້ນເນາະ.
ແມ່ສ່ຽວເພິ່ນບໍ່ກິນເຂົ້າ ເພິ່ນຄາຈີບໂທລະສັບ.
ກິນເຂົ້າ 5,000 ເບິດ.
ແມ່ໝູກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ບອກ
ກິນບັດໝົດ ຄືຕົວ ເອົາຈານອີກໄໝ? ເອົາຈານມາໃຫ້ ໄປໄໝ? ເອົາຈານມາອີກ ໄປໄໝ?
ກິນແຫ້ງແລ້ວ ແລ້ວໄອຊ້ຳ ນຶກວ່າມັນກິນແລ້ວ. ເທົ່າໄຫຼ່ກໍໄອ
ເອີ
ວ່າຊິໄອຄັນຄໍຢູ່ບໍ່ເຊົາ.
ຕົວອີກອະ.
ນີ້ນັ່ງດີໆ.
ເອົາໃຫ້ແມ່ໃຫ້ລູກ.
ເກມກູນີ້ຈ້ະ.
ນີ້ຮະ.
ໂອ້ ອັນນັ້ນລະເບິ່ງມັນມີທີ່ຄຸນບໍ່ມີແລ້ວລະ.
ແກັບ ແກັບໄປເອົາມັນ.
แซลมอน กินอยู่ครับ
นั่งแม่
หัวข้าวอันนี้
น้ำมันเผากินวะ
นะ นะ
พี่เอายัง
นะ
เอาทำยัง เอาคือเอา
สบายดีท่านผู้ชมกินข้าวเด้อ ท่านผู้กินท่านผู้พี่น้องทั้งหลาย
เอายังเอาแม่มาเอาพี่ ทานกิน
ท่านผู้กิน เจ้าอย่าง ยับไปพุ่นเดียวกันเบอร์ ยาว
โอ้ย
เราค่ะ
นี่ของผู้ใด
อันนี้
กินเนี่ยครับ
แต่เราถ่ายคลิปแล้วเมื่อกี้ เอาน้ำมาให้ เอาน้ำมาให้
เอาน้ำมาก่อนคือว่า
เอาน้ำพี่ น้ำก็เลยนะ เจ๊หนังเล็บสุด
มันง่ายตักแมว
ไหนเนาะ
เนี่ยมันตกเนี่ยมันก็ตายจ้ะ เริ่มตายเลย อุ้ย อุ้ย
ไปท้องสมน้ำตะกุน
เอาน้ำมาเลย เต็มถ้วยเลย
กล้องมันก็ง่ายขึ้นมึงกล้องนะมันก้มอย่างมึงโทรศัพท์มันนะ
บ่เห็นอะดอกกล้อง
โอ้ไปอยู่ที่บ่เห็นเหลือบ่ คุณเขาอีกหน่อยนึง
ย่างก้าวหน้าเด้
เห็นแต่หน้าเห็นแต่หัว
บ่มักนะบ่มักกล้องเฮานะ
เอาบ่มักกล้องก็ยังเห็นอยู่เงยหน้าเบิ่งกล้องแดง
กินบ่ทราบบ่ทราบ
เอาหัน
ตักกิน
มาหยัง
คุณบ่ก็ได้
บัตรรักหยัง คือบัตรเด้
นี่แม่
โอ้ย
แกะเลย
เข้าลูกเนี่ย
ปากบาน
เอาเบิ่ง
ใบปากบานแล้วก็ทานที่ช่วยปากบานฮะ
เอาอุ้ย
เป็นอย่างที่
โอ้โหเนี่ยมันกินด้วยปากบานเลย
เบิดบัน
ไม่เห็นยัง
แดงแกงก็ อืม
รถคันนั้นมาจอดใช่
ออกเลยบัดนี้
นั่งหลายก็เจ็บเอว
ออกเลยเขาจะสนเลย
นั่งหลายก็เจ็บเอวยืนหลายก็เจ็บเอว
<laughs>
โอ้ย อยากนอนนี่ไปนอนเพราะบ่หลับหลับน้อยเดี๋ยวบ่ทุ่มเมื่อแล้วก็แล้ว
เอาบ้านยัง ตามแม่ ยายไปตัก
เท่าหนักยังบ่มากกันเลยเนาะ
ตาเอายุ่งมาไปเก็บมา
นี่เนาะ
ตักมาเพื่อท่านขั้ว ถ้วยไป
แม่ เอา ต้มละมือแรกเดี๋ยวจะหน้า ต้มต้นตีน ได้
โอ้ยในกรอบเห็นแต่หัว
กินน้ำเดียวนะเข้ม
มันจะอยู่เป็นยังไง แม็กกี้นะ
ก็หน่อยนะ
อืม
เดินจริง
อยู่ตู้เย็นนั่นแหละ
เออ ตอนที่หลังบ้านน่ะ
เนี่ย มันมืด
เบิร์ดแต่คันเบิร์ดกันที่คุณกับเบิร์ดคือกัน
เออตอนที่หลังบ้านได้คิดนะ
เงินมา
เพียงที่เราดัง
นะ
ตายอยู่
โอ้ถามอยู่งานบ่
ตำรวจสั่งแล้ว สั่งอยู่วะ
อืม
เออ
เป็นอย่างเนาะ
นอนบ้าน
แต่เก่าคือว่าน้ำจะอิวคือว่า แม็กกี้กิน
มึง อยู่ใส
เดียวใช่ไหม
น้ำมันที่เข้าอีกละ เลี้ยงบุรอดตี
มึงกินกาแฟไปเลิกตลาด
กินฮอดหู
ว่าอัน เฮ็ดซอยจุใช่ไหม
ก็จะได้เห็นแล้วแล้ว
เออ
แล้ว
น้อยก็ได้
ดี แล้วคนที่หนึ่งที่เราอุ้มมันในซอยจุเลย
กาแฟอยู่
ลุง ลุง ว่าลงเลย
หืม
ว่าลงยามกองตก
ม่วนไป
โอ้ยง่วงเลย
ม่วนก็บ่เป็น
กินหมดหรอ ตัวใหญ่โพด แต่ตะมนกินบ่หมดเอาไป
ว่าเนี่ยเอาตามให้มันพวกน้อยน้อย
นะ
กู เห็นมันกินพวกนี้แหละ
<laughs>
โอ้ยเตี้ยนี่ก็เท่ากัน
อืม
แบ่งขึ้นเลยแม่
มึงเอาสักคนละน้อยนี่
ทำอะไรวะ
อืม
พ่อเอาสักหน่วยเมียไปมีหน่วยมากของเมีย
อืม
เลยเมียหน่วยสักเอาของพ่อนี่
อืม
รักกัน ว่าพ่อบอกว่าทำไมแน่น่ะ
อ๋อมึงไป
นี่ไปเถอะ
เลี้ยงกันแล้วว่า
โอ้
โอ้ยโอ้ย ลืมอันนี้ทิ่มไปนี่สิโอ้ย
โอ้ยโอ้ยแล้วบ่แดงแล้วบ่
ตะมนก็เฮ็ดเป็นวะอิสชนก็เฮ็ดเป็นวะ
มันคันจะแค่กินเชี่ย
ผักลวกกองทุกผู้หมุนไปกินจากคนลูกหลาน
อืม
มันก็มาก
เอาแก้บอกสูงเลยผมว่า
เขาบอกกินผักอยู่หน่อย
กินแต่เนื้อกินนะแม่ผักน่ะ ป้องกันฟันผุ
อืม
หมักแตง
แคลเซียมสูง
มันบ่กินมันเจ็บแข้วมันย่ามันเจ็บแข้วนะ เคยกิน
เออ
แล้วเจ็บแข้ว
กินฮอดทอดไส้เนาะกิน ตับตะมุนตับ แต่ชนบอกกินผัก
เป็นอย่าง
มันเจ็บแข้ว
กินบ่ให้มันเจ็บแก้วกินผักเลยล่ะ
อืม เป็นไรมัน
กินเมื่อบ้านตะมุน
อันนี้สิกินเบิ้ง อันนี้ของโปรดเลยนะ ก็ผักบงโอ้ยดูเงินก็
เปิดอยากเข้าคลิป
เอาอีกละแบบนี้เอาก็เดี๋ยวเอาออกเอาออกละ
เข้าไปเปิดเลยเนี่ย
แล้วเข้ากล้องก็บ่บอก
ผู้ลังคนบ่อยากเข้ากล้องเลยร้อยเข่าท่านผู้ชมเอ้ย
นี่เอาออกไปเดี๋ยวก็มันปวดออกหมด
เฮ็ดแบบก็คือ
แม่นอยู่บ่ แล้วก็ไปนี่
ไปแล้ว
อิ่ม
มันแต่มวย มันหยานบ่ มันแต่
อาหารเช้ามื้อนี้แซ่บ
อิ่มละ
กินหลายคนในมื้อนี้ท่านผู้ชมตับกอบตับแก๊บ ไก่ส้นตะมน พอเฒ่าก็ไม่เฒ่า ไม่เชียวกินนี่บ่อยากเข้าไปเลยเรียบร้อย
อร่อยเข้ามา
ก็จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอบใจท่านผู้ชมที่ตามแต่ต้นจนจบเนาะ บ๊ายบาย ตะมน สบายดีท่านผู้ชมบาย
ใจน้อยชม
แต่ส้นคือบ่มาพี่
ว่าอิ่มแล้วอยากเข้า
อิ่มกับมาแม่
ไอ้ก็มาล่าไปท่านผู้ชมก่อนแม่
คุณสมบัติ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย
จุ๊บ
เออตีรถ
อุ้ยอุ้ย